สวัสดีค่ะนุ่นนะคะวันนี้นุ่นจะมา test สินค้าตัวนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ ตอนแรกหลอดมันเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือหักหลอดออกมานะคะ พอใช้เสร็จก็อีกด้านหนึ่งปิดนะคะ ทีนี้พี่ท่านนี้มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวแล้วก็รูขุมขนนะคะเดี๋ยวนุ่นจะมา test ให้ดูกันเลยว่าวันนี้ค่ะหลุมสิวรูขุมขนที่พี่เป็นอยู่อะค่ะ จะหายภายในประมาณ 2-3 นาทีหรือเปล่านะคะ วิธีการใช้นะคะ ให้ฉีดน้ำอะค่ะ ไปในบริเวณที่เราจะใช้นะคะ น้ำเปล่าธรรมดานะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ทีนี้อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ แล้วก็บีบครีมออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาแต้มให้ดูกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ หลายคนจะถามมาว่าทาหนึ่งครั้งมันจะหายไปเลยไหมนะคะทาหนึ่งครั้งตรงนี้ค่ะ จะบล็อกถุงใต้ตาหลุมสิวหรือว่าร่องแก้มอะค่ะ ได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงแล้วแต่สภาพผิวคนนะคะ แต่ว่าถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง 3-6 เดือนนะคะ จะช่วยกระชับขึ้นได้ประมาณ 50-80% นะคะ แล้วแต่สภาพผิวคนนะคะ อันนี้เป็นการแต้มทั่วไปธรรมดานะคะ ทีนี้พอเราทาเสร็จแล้วค่ะ ก็คือเปิดพัดลมเป่าไว้ได้เลยนะคะ เพื่อทำให้ครีมซึมสู่ผิวได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วเราสังเกตตรงริ้วรอยริ้วรูขุมขนกันนะคะ ว่าวันนี้จะตื้นขึ้นไหม ครีมตัวนี้ไม่อันตรายนะคะเพราะผ่านอย.กว่า 159 ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ มีส่วนผสมของอาร์จิลีนนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมของพวกโบท็อกนะคะ ที่ช่วยให้กระชับยกกระชับขึ้นมานะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะคือไม่เจ็บตัวใช้วิธีการซึม แต่ว่าถ้าเป็นโบท็อกอะไรเงี้ยค่ะ ต้องฉีดเข้าไป แล้วก็ใช้ต่อเนื่องจะช่วยได้ดีมากนะคะ ลูกค้าคนใหม่แรก ๆใช้นะคะ ก็คือให้ใช้นุ่นจะให้ใช้ก่อนนอนก่อนนะคะ ก็คือเป็นการบำรุงไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามีถุงใต้ตาหรือว่าหลุมสิวค่ะ เวลาเราทาไปแล้วเนี่ยให้มันเรียบเนียนขึ้นบ่อยๆเนี่ยค่ะ เหมือนเป็นการยืดเซลล์ทำให้เซลล์มันกระชับขึ้น สังเกตว่าตรงนี้เริ่มหายไปแล้วนะคะ ใช้เป็นมาร์กก่อนนอนไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ ตัวนี้ก็คือเก็บไว้อุณหภูมิห้องปกติ แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปตากแดดนะ โอเคสังเกตว่าหน้าเรียบเนียนแล้วนะคะหนึ่งข้างนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้ค่ะ ยกกระชับขึ้นมาแล้วนะคะ เรียบเนียนเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันไม่มีอันตรายนะคะ ถ้าเราสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะ ให้ติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเรานะคะ สินค้าตัวนี้รับรองว่าไม่มีอันตรายแน่นอนค่ะ แล้วก็ใช้ได้ผลจริงนะคะ ตามแบบในวิดีโอตรงนี้เลยเนี่ยค่ะ เราจับให้ดูกันเลยอันนี้คือผิวจริง ๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนุ่นจะให้เราดูข้างที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นผิวทั่วไป นะคะ ที่เรายังไม่ได้ใช้เนาะนะคะ แล้วก็ดูหน้าตรงนิดนึงนะคะ สังเกตร่องแก้มไหมคะ ข้างนี้ตื้นขึ้นมาแล้วนะคะก้มหน้าลงนิดนึงค่ะ โอเค ข้างนี้ตื้นแล้วนะคะ แล้วก็ข้างนี้ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ในคลิปหน้าค่ะนุ่นจะเทสอีกข้างหนึ่งให้ดูกันนะคะ โอเค